ไม่ไปตามมือเลยอะ
เออ
เออไม่ติดต้นไม้อ่ะผมว่าพี่
เออไอ้เหี้ยเหลือเชื่อจัดนะแบบช็อตจัดยัดแม่มึงต้องเห็นกูบอกให้
ผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจเสมอเรื่องรถอะ
ห้าไม่ใช่กูหมายถึงมึงต้องเห็นตำรวจวันเนี้ย
อืม
มันเอากูอะสิบห้าคันอะเอากูในเมืองอะ
เยอะพี่ไม่มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกัน
เออกูช็อตเมมเลยอะ
ไม่มันน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันตอนที่ผมขับเฮี้ยนนั่นเลยเลยแม็กแม็กไอ้นั่นเหรอพี่
มึงฮึดปะ
ไอ้รถผบอะแม่งโคตรเยอะอะแต่แรงเว้ย
ประมาณประมาณสิบห้าคันอะ
แต่เสียดายนะ
แม่งเวอร์เออแม่งเวอร์ไว้พี่ถ้าสมมติโดนอุ้มก็คนโดนอุ้มก็หอนแน่นอน
ไอ้เหี้ยแค่ตรง
พังยากจัดเลยนี่
ถ้ามันไม่พังอะพี่
เสียดายไม่ได้ใช้
พอบอทำมาแบบอมตะ
เอ้ยมีมีมีใครเปิดแบบว่าไอ้นั่นป่ะแบบว่าที่ไอ้
อ๋อ
โชว์ที่ในในที่โชว์ stream ป่ะ
ตอนนี้ไม่น่าเปิดนะ
ไม่โชว์ไม่โชว์
ไม่ไม่น่ามีใครเปิดหรอก
เดี๋ยวจะเปิดรูปนะไม่ไม่เล่นเกม
เปิดมึง
รอเข้าเลย
เอ้ยนักเลงอีกแล้ว
มึงเข้าอยู่
เข้า training เปล่า
แล้วเนี่ยอยู่ training แล้วเนี่ย
ไม่ไม่เข้าไอสัตว์เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนเวอร์ชันยัดแม่กูไม่เข้าแล้ว
เออ
แค่เคสเดียว
แต่ผมปกตินะ
มาสองเคส
ปกตินะ
ช็อตขมิบตูดอะเมื่อกี้คนดู
เอ้ยใครได้ training บ้างอ่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ตรงไหนกัน
เล่นเล่นเล่นไปเล่น
ใช่ทหาร
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แบ่งทีมดิ
แทงกูไอ้สัตว์
แบ่งทีมดิ
เหี้ย
มาดิ
อยู่ไหน
มาดิมาดิแบ่งทีมดิ
มาดิ
แบ่งทีมอีกเลยกูได้ยินคำนี้อะไรแม่งตีกันนัวเนียตลอด
มาดิ มาดิ
ลองเข้าไม่ทันเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงเลยอะเดี๋ยวโคตรโกงเลยอะ
โบ๊ทอยู่ไหนอ่ะ
Sound muted.
ดู TikTok เลย
แล้วกูยาวแก๊งมาเปิดมึงไง
เอา
มีเฮียอะไรไหมล่ะ
เช็ดใคร
อ่าฮะ
แล้วกูยาวแก๊งมา
ตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะเป้าก่อนอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวว่ะ อย่างเดือด
มาเปิดมึงไง
เอา
มีเฮียอะไรไหมล่ะ
อ๋อ ทำจาก TikTok พอเลย
กูนะคิวนะคิว
สี่หกสามครับนะ
โคตรเอียงเลยเฮียรู้นะคน
อะไรอ่ะ
ninety-nine percent of players don't.
ตี ไอ้ กระจอก ผมอ่ะ ก็ละเลงตองแตงก็พอ
ชอบเอาไว้ในใจ ร่วง
พวกกูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่งพูดอะไรมึงถึงจะเชื่อกูศรัทธาคือสิ่งที่กูเชื่อปีนี้ดูไว้ต้องเฟื่องฟูกี่แก๊งที่โดนพวกกูเชื่อเกมนี้ไม่สร้างมาเพื่อกูไอ้สัตว์พวกมึง
เอามากินเหรออืม อืม ข้าวยำไก่แซ่บ คุณไทยได้แต่กุมมือเธอไว้ไม่ได้ เศร้านะ ดูเศร้าอ่ะ
ไปไหน ไปไหนแค่ติ๊งต้องไปไหนมาเร็วไปไหนติ๊งต้องไปไหนแค่ไปเปล่าไหนเปล่าเนี่ยไปไหนไปไหนหนีหมาดิมึงอ่ะ มันดัง
วิ่งหนีทำไมไอ้สัตว์
ไม่ได้วิ่งหนี
เฮ้ย
ไอ้บอกกูวิ่งหนีมึงกูต้องกลัวมึงมีอะไรให้กูกลัววะ
ลุกขึ้นมาใหม่ไอ้ควายลุกขึ้นมาใหม่โง่ กระจอกไอ้สัตว์มาดิมาดิ
เอาลงมาเอาได้ใช่ไหม กลัวตีเตะนี่ไง
นี่ไงเพื่อนมึงสามให้ไงควาย โง่ เพื่อนมึงสามให้มึงเห็นปะไอ้โง่
ตลอดเลยอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
อย่างเก่าอ่ะ
แม้ว่าอยากจะกอดและคอยไม่ไปได้ไหม แต่ก็รู้มีใครที่รออยู่ และเขาก็ดีกว่าฉัน ได้แต่คว้ามือของเธอมาจับอย่างนั้น พูดลาคำสุดท้ายบอกว่าฉันเสียใจ ที่ดูแลเธอไม่ได้อย่างคำที่สัญญา แม้ว่า
I ain't never been with a baddie. Mmm, she calm, so I add her to the tally.
น่ารักอยู่
Oh shit, okay, here we go.
Nah, I ain't never been with a baddie.
โดนเลี้ยวติดไปเนี่ย
So I added to the tally.
อืม
Madison, but I'm calling her Maddie.
I ain't never been with a baddie. Mmm, she calm, so I add her to the tally. Oh shit, okay, here we go.
Nah, I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie.
I ain't never been with a baddie. Mmm, she calm, so I add her to the tally. Oh shit, okay, here we go.
Nah, I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie.
I ain't never been with a baddie. Mmm, she calm, so I add her to the tally.
อืม
Oh, oh shit, okay, here we go.
ลูก หนูเองอะ
Nah, I ain't never been with a baddie.
เอา ไปแล้วเออเป็นไง
She calm, so I added to the tally.
รู้ด้วยถึงจะแต่งตัวแต่งโป๊ตัวโป๊ไงก็ยังทาแป้งเลอะหน้าดิ
Madison.
ฉันไม่ต้องพูด
มึงไม่เชื่อใจเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ย เอาวันนี้มันไม่มีอะไรเลย
ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไป
อ่า
เออแค่นั้นแหละ
ไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคำว่าไมโครเวฟ ฉันไม่ต้องพูดอะไร
ใครไว้ตัด
เพลงอีหยังดอกโว้ย เธอฟังเพลงอะไร
อืม เฟี้ยว พอ ดูได้ ดีตรงที่ไม่เห็นหน้าผมเลยอะ จ๋อเติมอยู่
ติ๋ม ยายายากูช่วยพี่โบ๊ทแล้วลองไหมกูติ๋มนี่ไง
นี่
หลบไปเลยไง
ไอ้เจมันโดน
โชว์ดิโชว์ดิ
เฮ้ย
พี่ดุยชุบหน่อย
เกิดมาได้ไงวะ
พี่ดุยพี่ดุย
ชูพี่โบ๊ทแล้วมันยังลำโง่อยู่เลยเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเจมันเหวอเจมันเหวอเจมัน
ต่อต่อดูต่อได้ อิ่มแล้วอะ แต่ก็อยากกินอีกแต่ก็อิ่ม จุกอะ ใครอะ แล้วแล้วแล้วแท็กหนูทำไมอะ อ๋อ ได้พอแคปชั่น
เฮ้ยสวัสดีนะ
เก็บไม่ได้หมดอ่ะเกียร์ อ๋อ อยู่ๆจะแท็กก็แท็กอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสัมภาษณ์งานคนต่อไปมาร์โทนี่เหรอครับ
อ๋อ ฮัลโหลลูก
อ๋อมาร์โทนี่ฮะวันก่อนเห็นป้าเกียร์เพิ่งมาสัมภาษณ์ไปทำไมถึงเรียกว่าป้ากับม้าล่ะครับหรือว่าเป็นแฟนกันเหรอครับ
ครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับอ๋อตามข้อมูลบอกว่าคุณมาสมัคร
เก็บจานแป๊บนึงครับ
เซลล์ที่บริษัทเรารู้ใช่ไหมครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะต้องวิ่งหาลูกค้าต่างจังหวัดบ่อยนิดนึง
โอ้โหไกลอีก
อ๋อก็มีทั้งไกลแล้วก็ไม่ไกลนะครับ แล้วเป็นเซลล์เนี่ยคุณไม่ไปหาลูกค้าคุณจะไปหาใครฮะหาป้าเกียร์ครับ
ปากดีดี
โทษทีนะครับอ๋อแล้วถ้าผมรับคุณเข้ามาเนี่ยบริษัทเราจะดีขึ้นยังไงบ้างครับ
หนูว่าเกม
เกมเลยครับอ๋อแล้วไม่คิดว่าบริษัทผมจะประสบความสำเร็จบ้างนะฮะ ถือว่าผมไม่ได้ถามแล้วกันนะครับอ๋อสุดท้ายฮะมาโทนี่มีคำถามอะไรจะถามไหมครับ
ลูกผมอยู่ไหน
ไม่รู้เลยฮะอ๋อเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราติดต่อกลับไป
เรื่องมวยเหรอ
ครับ
เจอหมวยฟินแลนด์เข้าไป ใจเย็นลูกแท็กอะ อย่างนี้เลือ ลิขสิทธิ์ปะเนี่ยอันเนี้ย ทำไมรู้สึกผมจะโดนลิขสิทธิ์ อืมกลับกลับ
สงสัย
รออยู่คนนี้ ถ้าเมื่อกี้เป็นตัวโทนี่น่าจะดีแต่ถ้าทีมถ่ายตอรี่เล่นกับเฮียเฮียเฉิน
ได้เนี่ยแต่ทันไหม
เข้าได้ครับเข้าได้ครับ